สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนี้เนาะ เป็นการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันนะคะ ซึ่งคลิปนี้หวานจะเอาไปลงในช่องของ Nineteen Tarot 19 แล้วก็ช่อง Mini Nineteen Tarot 19 นะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่คนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยเนาะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ความรักของคนวันอาทิตย์ในช่วงปักแรกนี้เหมือนจะยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะ บางทีอาจจะเกิดจากการที่ตัวคุณเองก็ไม่ค่อยอยากที่จะสนใจด้วยนะคะ หรือว่าทำอะไรมากมาย เพราะว่าทำอะไรลงไปแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ส่งผลที่ดี เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจดีกว่าเนาะ บางท่านอาจจะอยู่ในภาวะของคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง แล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะวุ่นวายกับใครนะคะ อยากจะโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองมากกว่า แต่ว่าหลายท่านยังคงรอคอยการติดต่อสื่อสาร หรือว่าการขยับเขยื้อนความสัมพันธ์กับใครบางคน หรือว่าการได้พบได้เจอกัน จากคนเก่าคนไกลหรือว่าคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้ความรักอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก ยังเป็นการรอคอยที่ยังค่อนข้างทำให้น่าเบื่อหน่ายหรือว่าเหนื่อยอกเหนื่อยใจอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับคนที่มีคู่ก็อยากให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว หรือบางท่านก็อาจจะเป็นการทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะ บางท่านอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็คิดสับสนวุ่นวาย ในช่วงนี้ก็พยายามทำใจว่างๆทำใจปล่อยวางกับสถานการณ์ที่มันอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจของเราเนาะ ต่อมาคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์หลายท่านในช่วงปักแรกนี้ยังเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันอยู่เนาะ หรืออาจจะเป็นภาวะความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามประคับประคองนะคะ อาจจะเป็นการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นการพยายามประคับประคองตัวเองก็ได้ บางท่านที่มีโอกาสได้หันหน้าเข้าหากันได้พูดได้คุยกัน ก็อาจจะยังดูตึงๆนะมีความห่างเหินมีความหมางเมิน แต่ว่าโดยรวมแล้วสถานการณ์ยังไม่ถึงกับแย่ค่ะ เพียงแค่หลายๆความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันอยู่ก็อาจจะยังไม่ค่อยฟินสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังสามารถที่จะประคับประคองแล้วก็ยังสามารถที่จะผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปได้ ทีนี้มาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในช่วงปักแรกนี้คนที่เกิดวันอังคารอาจจะดูคาดหวังบางอย่าง หรือว่าคาดหวังกับใครบางคนมากๆเลย ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้บ้างนะ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นความกดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะ หลายๆความสัมพันธ์ที่มีโอกาสได้รับการเติมเต็มซึ่งกันและกัน หรือความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มดีขึ้น แต่ว่าภาวะภายในใจของคุณอาจจะยังดูหน่วงๆถ่วงๆอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่คิดเยอะหรือว่าวนเวียนตัวเองอยู่กับความรู้สึกที่ยากลำบากมากจนเกินไป พยายามทำใจว่างๆ ทำใจปล่อยวางจะช่วยทำให้คุณมีความผ่อนคลายมากขึ้นนะ บางท่านที่มีรักใหม่เข้ามาในช่วงนี้ก็อยากให้ระมัดระวังรักซ้อนเอาไว้ด้วยนะคะ เช็คดูให้ดีก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนหรือว่าคาดหวังมากจนเกินไปเนาะ ทีนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธในช่วงปักแรกนี้หลายท่านจะดูมีความนิ่งแล้วก็ใจเย็นมากขึ้น หรือว่าบางท่านก็อาจจะโฟกัสที่เรื่องของงานหรือว่าภาระหน้าที่ของตัวเองเป็นหลักมากกว่าที่จะสนใจเรื่องความรักก็ได้ บางท่านก็จะเหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการอยู่ห่างๆนะคะ อาจจะมีความคิดถึงอยู่บ้าง แอบสืบแอบส่องอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ หลายท่านยังคงเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันอยู่ หรืออาจจะยังมีสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ถึงกับแย่ ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่ตัวคุณเองก็เริ่มนิ่งแล้วล่ะ บางท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าจนไม่ค่อยอยากที่จะสนใจแล้วก็ได้ แต่ว่าหลายท่านในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างเนื้อหอมนะ แล้วก็มีคนคอยให้ความสนใจคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดและคนที่มองหาความรักอยู่ก็ลองให้โอกาสตัวเองหรือว่าลองเปิดใจมองรอบๆตัวคุณดูเนาะ ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หลายท่านในช่วงปักแรกนี้มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ บางท่านอาจจะเป็นการเริ่มต้นรักใหม่ อาจจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะ เป็นการย้อนวนกลับมาอะไรแบบเนี้ย หรือบางท่านก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของงาน เรื่องของเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆเนาะ แต่ว่าการเริ่มต้นในครั้งนี้อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงมากนักนะคะ ในช่วงนี้อาจจะยังค่อนข้างเปราะบางอยู่ แต่ว่าในอนาคตสามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงได้ เพียงแต่ว่าต้องอาศัยเวลาและก็ความอดทนที่มากพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่ก็สู้ๆนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัส ทีนี้สำหรับบางท่านที่รอคอยการติดต่อสื่อสารอยู่ก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจมากนักนะคะ เนื่องจากอีกฝั่งหนึ่งของคุณในตอนนี้อาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเส้นทางของตัวเองหรือว่าอนาคตของตัวเองเป็นหลักอยู่ก็ได้ บางทีการติดต่อสื่อสารเองไปก่อนอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการรอคอยอยู่เงียบๆในพื้นที่ของตัวเองนะ ทีนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงปักแรกนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงของเรา การเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาที่จะทำให้สถานการณ์มันยากลำบากขึ้นเนาะ ระมัดระวังรักซ้อนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตวุ่นวายด้วยนะคะ อาจจะเกิดจากฝั่งคุณหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งของคุณก็ได้ บางท่านอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจนทำให้เรารู้สึกอึดอัดแล้วก็หาทางออกไม่ได้น่ะ ต้องพยายามใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปเนาะ ความรักในช่วงนี้หลายท่านยังอยู่ในช่วงของความลุ่มหลงขึ้นง่ายลงง่ายอยู่นะคะ ติดบ่วงได้ง่ายต้องควบคุมอารมณ์แล้วก็จัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆ อย่างที่บอกนะคะว่าในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังรักซ้อนแล้วก็อารมณ์ของเราที่จะขึ้นขึ้นลงลงไว้ด้วยนะคะ ทีนี้วันสุดท้ายแล้วเป็นคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์หลายท่านในช่วงนี้จะดูไม่ค่อยสบายใจเลยนะ บางท่านอาจจะรอคอยใครบางคนอยู่ อาจจะเป็นคนเก่าคนไกลนะคะ ใครสักคนที่รอคอยให้กลับมาคืนดีกัน แต่อยู่ในจุดที่ไม่สามารถทำได้หรือว่าไม่อยากจะทำอะไรแล้วใช่ไหมเอ่ย บางท่านอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไม่หันหน้ามาคุยกันไม่ยอมง้อกันนะคะ หรืออาจจะเป็นการถามคำตอบคำที่ทำให้ค่อนข้างอ่อนอกอ่อนใจก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ สถานการณ์หลายๆอย่างอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจของเรา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็พยายามอย่าไปคาดหวังหรือยึดติดอะไรมากมายแล้วกันเนาะคนที่เกิดวันเสาร์ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ติดตามคลิปความรักความสัมพันธ์ทั้ง 12 ราศีแบบเต็มๆได้ที่ YouTube ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ